สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะครับ เข้าสู่ช่อง อะไร
อานามิ อานามิอานามิ
อันอามีอันอามี
เออ
ก็วันนี้นะครับอยู่กับผมนะครับ แล้วก็ใครเหมือนเดิมก็คือเอิร์ธครับ แล้วก็ใครอีกคนครับแนะนำตัวทีครับอีกคนนึง
เออ
ไปแล้ว
อีกคน
แพทแพท
ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ
แพทแพท
ยูทูบเบอร์ชื่อดัง ให้ทายยูทูบเบอร์ชื่อดัง
เฮ้ย
ชื่อดังดังจนไม่มีใครรู้จัก
โอ้ย
EP นี้เราจะทำอะไรกันครับ คุณเอิร์ธครับ
เราจะไปหาหมู่บ้าน NPC
ผมว่าอะไรนะ
ไม่ได้
หมู่บ้าน NPC หมู่บ้าน Villager
เหรอ ไป
ใช่
เริ่มเลย
เริ่มเลยเดี๋ยวไป
เรา
เริ่มเลย
ทำเข็มทิศก่อน
เออใช่ใช่เข็มทิศ
เราจะได้กลับบ้านถูกเดี๋ยวขอกด F3 ดูก่อนนะ เดี๋ยวจะปักพิกัดบ้านไว้ ตอนนี้พิกัดอยู่ที่-114กับ
ดอกไม้นะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า
-69
โอ้
-114 103
ทำอะไรคะทำอะไรคะ
-16
คุณทำอะไรอ่ะ แพท
โหผีไม้เลยเหรอ
ใช่ไหมใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
แพทข้อหักเหรอ
<laughs> แต่ย่อ
เดี๋ยวนะ
อืม
มันคาบไงวะ
เฮ้ย
เข็มทิศ
แอปเปิล บีม
ไหน
มาจากไหนอะไม่มีต้นไม้นี่ นี่ไงนี่ไงแอปเปิล
ต้องมีเหล็กจำได้ประมาณ2-3 อัน นี่ไง อ๋อเหล็ก4
การ
อัน ก็ redstone 1 อัน
คราฟกล่องคราฟไปเรียราดมาก
เอาเราจะได้ใช้ได้ทุกที่ไง จะถึงหมู่บ้านเนี้ยตายซะก่อนเลยมั้ง
โอ้
เอ้ยเอ้ยเกือบเกือบเออ เป็นที่ดาวานอนแล้ว เออ
ธิดาวานอนมางาน
เออ
ก็เดินมาลงที่ก็มาเดินบนพื้นสิ
บีมเออ
เฮ้ยไปไหนล่ะ
อุ้ย
มานี่มานี่มานี่
เออ เจ็บทุกดอก นี่ไงดอกไม้สีแดง
เฮ้ยทาน
ไก่ ไก่
เอาไหม
เอาเยอะน้องไม่ต้องเอาละ
ไก่
เฮ้ยเหี่ยวระวังนะเฮ้ยเดินมาระวังดีนะมีเหี่ยว
แต่ เฮ้ยมีหมูมีไก่ด้วย
เฮ้ยหูเหว เหวที่เราเคยเห็นปะเนี่ยบีม
ไม่ใช่เราไปคนละฝั่งกัน
เฮ้ยนึกว่าจะล่วง
ตายนะบอกไว้ก่อนนะไม่รอดนะสูงขนาดเนี้ย
ฝากลูกเมียข้าด้วยด้วย
โอ้
อุ้ยอุ้ยอุ้ยขอโทษขอโทษ ขวางทางหมู
มามามา มามามา เฮ้ยทำไมต้นไม้นี่มันสูงอย่างวะ เฮ้ย
เรา
ได้ยินเสียงซอมบี้ไหม
เรากำลังจะเจอดินแดนใหม่
เนี่ยข้างใต้เนี่ย ตอนนี้ยังไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยนะ แต่ข้างล่างมันมีโพรงนะ
ได้ยินเสียงซอมบี้
โอ้เป็นแมปเอ้ยเอ้ยผ่านเอ้ยยังไงบีม
และ ไหนอะ
บีม
ตรงไหนอะ
บีมเนี่ย ยังไง
มา
ไหนวะ
ต่อมาต่อไม่ต้องขุดแล้ว ช้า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 
ไปเถอะไปละ
ไป อุ้ยสวยเนาะดูดิตรงเนี้ย
เป็นนะ
น่าจะมาสร้างบ้านตรงนี้นะโล่งดี
โอ้โหคงหากันไม่เจอ
เอาเราก็ตัดต้นไม้ไง เฮ้ยไฟป่าไฟป่า
ไปไป
ไฟป่า
เฮ้ยแบบนี้มันมีไฟป่าด้วยเหรอ
เราต้องช่วย
เออ มันก็แค่
ลาวา
เราอะเดี๋ยวนี้จะตักไปสองถังแล้วกันเอาไปทำโต๊ะ enchant
เฮ้ยมีเสียงไฟไหม้ด้วย ได้ยินไหม
ไปดิ ไปต่อได้ยิน
นี่
บีมมานี่มางี้
โอ้โอ้
บีมยาบีมยา ไม่บีมทำเพี้ยอะไรเนี่ยดูลาวาหายหมดแล้วเนี่ย
ทำไรอ่ะ
ทำไมอะ
หิน obsidian
ลาวามันหายหมดแล้วเนี่ย
หิน obsidian ไปนรก
ต่อ
โอ้
เฮ้ยทำไมเราไม่ปักคอร์สวะระหว่างแบบทางมาบ้าน เดี๋ยวเลือกปักแต่ตรงนี้เนี่ย
เนี่ยคอสมา
ไป
มีแต่ดอกไม้ ปักไปคงไม่รู้หรอก
<laughs>
โอ้โหนี่มัน ยอดครับ
มาหา เออ อ่ะอ้อมไปแคทอย่าไปลงอย่างนั้นนะไอ้บีมไอ้เฮียใครไว้มึงขับวีเอ็กไอ้
อะไร อะไร
เกิดมาเพิ่งเคย
อะไร
เห็น
แยกทอง บูลลี่บูลลี่ทอง
ทำไมทองกูก็หามาด้วยน้ำพักน้ำแรง
เฮ้ยนั่นมันเห็ด เห็ดมีใครเห็นเห็ดไหมเพื่อน
เห็น
อีกแล้วอีกแล้วกูเดี๋ยวกูโดนมีดอีก
สังหารเลยสังหารเลยวัวเอาให้หมด
เอามัน เอามันเอามันโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุกอย่าวิ่งแรงดิ โบ๊ทเฮ้ยระวังตกเรือ
เออระวังนะเว้ยตกเรือเอ้ยแต่ตกเรือแล้วแม่ได้30 ล้านนะเว้ยอย่าลืมไปตกเรือนะครับทุกคน
ว้าย เงี้ยเงี้ยเงี้ย
ตกเรือแล้วแม่รวยเด้อ
อุ้ย โอ้ย ตายแล้ว
กดชิป ได้ใครมีขวานมาบ้างเอาขวานมา
ไม่ได้เอามาเลย
โอ้พูดเหมือนรู้
บีม
ทุบเพจใช่ปะ
จัดการดิ
บีมขวานทองหรือเปล่า
ได้ขวานเหล็กขวานเหล็ก
โอเค
ตอบผิดมามะ
ไหนอะ ดอก
เนี่ยแพทเก็บไปแล้ว
ถ้าต้นเห็ดมันจะเป็นเห็ดสีขาวใช่ไหม
เออแล้วก็ทุบเห็ดสีขาวไปด้วย บีมตัดไม้ dark oak ดิ
ไม่เห็ด ไม่ดอกเห็ด
ไอตัวไอเข้มๆเนี่ยนะ
ขาวเลยโอ้นี่ไงเห็ดสีขาว
ใช่
แป๊บตัดเห็ดก่อน
นี่ ทีนี้เราจะกินซุปเห็ดกัน กินข้าวเหนียว
ได้บีมเห็ดพอแล้ว
แล้วเรา แล้วก็ dark oak เหรอ dark oak เอาไว้ทำอะไรอ่ะ
เอาไว้ไม้สีดำเนี่ยก็ได้ต้นมาละต้นหนึ่ง อ่ะไปต่อ
พอแล้วนะ
แต่ละแพทได้เห็ดสีครบสองสียัง
ได้สีขาว ได้กี่อันเนี่ย ได้
หาแตงโม เฮ้ยเจอปลาไผ่ด้วยเอาไผ่กลับบ้าน
มันจะมีอะไรไหมดันเจียน
มี
ไทย
ลง
มีแพนด้าไหมเนี่ย
มีในป่าไผ่มีแพนด้า
เฮ้ย
ว้าว
ทุบต้นไผ่กลับบ้านด้วย
แพนด้า
ทุบต้นไผ่กลับบ้านทุบไม้ jungle กลับบ้านเลยบีม
กูเจอทา
เอาไปขวาน พี่แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมลูกต้นโตหวาน
เอ๊ะ
ทำไมต้องฮือพร้อมกัน
เปล่า
บ
ก็ไม่คิดีว่าจะลอง
มทุบ sapling ทุบ sapling jungle กลับบ้านด้วย
พอแล้วมั้งเนี่ยเยอะแล้วนะ
ปิ้งไม่ได้ไม้เอา sapling เอาไม้ด้วยเอาไม้ด้วย
สปริงคืออะไรอะ สปริงเนี่ยได้แล้ว
sapling ก็คือต้นอ่อนเนี่ยต้นอ่อนไม่เขียนว่า
ต้นอ่อน
jungle นะ
ต้นอ่อนของอะไร
jungle
jungle คือต้นอันไหนวะ
ไอ้ต้นสูงๆเนี่ย
ไอ้เขาไอ้ต้นยำๆใหญ่ๆอะนะ
ใช่
อ่ะไม่ใช่ dark อะไรของมึงเหรอ
ไม่ใช่ dark ก็ dark ดิอันนี้ต้น jungle คนละต้นกัน
อันไหนอะคือต้นไหนอะ
ก็ต้นสูงๆเนี่ย
มันก็สุกทุกต้นเลยอะ
สูงที่สุดอะสูงแบบสัสๆอะ
อันเนี้ยเหรอ เอาเรือกูวะ ให้กูเอาสปริง
เออ ต่อตัวขึ้นไปตัด
โอ้โห
ต่อตัวขึ้นไปตัดเวฟ
แป๊บแป๊บ
กระโดดระวังบล็อกตรงพื้นอ่ะ ไอ้นกแก้วนกแก้ว ไอ้จะไปไกลเด้อกลับไม่ถูก
เอิ่มจำได้อยู่
จำได้อยู่เท่ากับ
ได้อยู่ เจอกันที่บ้าน
มันไม่ถึงที่บ้านดิแพทนอนไปแล้วอ่ะ
แล้วทีนี้ไม่รู้ด้วยนะว่ามันจะไปโผล่ตรงไหนอะ
เฮ้ยนี่มันหินอะไรอะ หินคล้ายๆลาวา
มองไปใกล้ๆดิ
ขุดได้ไหมได้
แล้วจะบินได้สองตัวแล้วโอเค
ไม่ได้ด้วย ได้ได้โอ้ยเฮียใครตีกูใครตีกูอีกอะ
จะไปยืนบนหินนะยืนบนหินอ่ะมันเจ็บ
โอ้ย
อะ
โอ้ยเชื่อแล้วว่าเจ็บโอ้ยเฮีย
จะตายนะ
เฮ้ยนกแก้วเราจับมันได้ไหม
ใจเด้อ ไม่ได้นกแก้ว
แล้วฆ่าล่ะ
ฆ่าไม่ได้เหี้ยอะไร
ขาก็ได้แบบได้บาป
ตรงไหนมันเจ็บอะแพท
ว่าเนี่ยหินเนี่ย
ปา
ไม่ได้
ชินไหน
เพื่อน
เจ็บนะ
ไปต่อดีกว่า
อย่าดำไปเลยเจ็บ อยู่ดีก็เจ็บ
โดนมันก็เจ็บละ
เอาข้าวมาทำไมเยอะแยะไม่เข้าใจ
แล้วกูอยากรู้ใครเป็นคนโยนข้าวเล่นวะ บ้านมึงรวยเหรอ
เอามันอาจจะ drop ตรงนั้นที่ไหนก็ได้
มันมาจู่ๆเฮ้ยปลาไผ่ปลาไผ่ใหญ่ นี่ปลาไผ่ปลาไผ่
โอ้
ก็แพทไผ่กันแล้วเนี่ยไม่ใช่เหรอ
ดูดิเราจะเจอหมีแพนด้า
มีแพนด้าแน่นอนไปหาแพนด้ากันไหม
อ่ะ เราไปดูกันดีกว่า
หลินหุ้ยแม่อายุเฮ้ยแตงโม
แตงโมเก็บมาแล้ว เก็บไปก็ได้เอาไปกินก็ได้แตงโม
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ขาวๆดิ
อะไรอะ
ไหน
เนี่ย ตัวอะไรเนี่ยขาวๆดำๆเนี่ย
ไหนอะ
ไหน
เนี่ย
ไหน
เนี่ย
แพนด้า
เนี่ย
แพนด้าเนี่ย
เนี่ย
ไม่เห็นมีเลยว่าบี
ไอ้เหี้ยนี่มองกูไอ้เหี้ย
โอ้ ถามเลย
ไม่มีไม่มีไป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 
คาดหวังนะว่าจะเจอลิงหุย
ไป เดี๋ยวเพิ่งเจออีกนู่นเลยเรายังไม่เจอสิ่งที่เราตามหาเลยนะ
ไม่มันหายากจัง
คลิปนี้น่าจะยาวประมาณ89ชั่วโมง
โอ้โห แบบแบ่งเป็นหลายๆ part
แล้วก็ไปตัดออกซิ
ไปบีม บีมไปเร็ว
ไป
ไป ไม่ชอบขี่เรือเลยมันมึนหัว
มึงก็จะขี่ให้มันเลี้ยวเยอะดิมึงกดเลี้ยวทีเดียวมันก็ไปไกลแล้ว ป่า jungle ก็โคตรใหญ่ทำไมเราเจอแต่ป่าใหญ่ๆวะ
มาทำเพื่อน
รอฉันด้วย
สวัสดีสวัสดี เฮ้ยนั่นมันบีม
คือ
ประตูนรก
มันมีของเลยนะ
ว้าว
ยินดี ยินดีต้อนรับกลับบ้านนะคนบาปเด็กมันบอกเงี้ย
Welcome
นี่ ไงบีม
Welcome back to นรกฮะ
บีม พี่บอก
อุ้ยบีม
ไหนอะ โอ้ทุกคนเรียกผมหมดเลย
อุ้ยเจอดาบทอง
เฮ้ย
เอ้ย
ดาบ enchant เฮ้ยดาบทอง
เจออะไร
ไหนอะมีอะไร
เก็บให้ เก็บแค่แผ่นทองกับอันนี้มา
ไหนอะไม่เห็นมีอะไรเลย
ก็เก็บหมดแหละ
อ่าเหรอ
อันนี้คืออะไรอะไฟเออร์
เฮ้ยอันนี้สีทองนี่คืออะไรอะ
อะไร
สีทองคืออะไรอะ
เออ นี่คืออะไรเออนี่คืออะไรดูเงยหน้า เออเงยหน้า นี่คืออะไร
และสีม่วงๆนี่คืออะไรอะ
เออ
สีม่วงเรืองแสงอะคืออะไร
มันก็คือหิน ไปต่อไปต่อ
แล้วสีทองอะคืออะไร
สีทองก็คือทองไงก็ขุดไปดิบล็อกทอง
โอ้ย
ถ้าเกิดว่าเราเอามาชำแหละ
เฮ้ยนี่มันทองนี่ว่า
เรามาชำแหละเราจะได้ทอง9 อัน
ว้าว
แล้วข้างใต้มันจะมีอีกไหม
ไม่รู้สิปล่อยมันเถอะไปเราไปดีกว่า
บีบผู้หิวทอง เฮ้ยสวาน่า
เออสวรรค์หน้าจะเจอนี่ หมู่บ้าน NPC น่าจะมีเยอะ
เฮ้ยไฟไหม้อีกแกเป็นไรชอบไฟไหม้อ่ะ
เรามาไกลขนาดนี้เราคิดถึงตอนกลับด้วยนะ
เราก็ตายกลับไปเลย
เราสร้างบ้านอีกหลังไหม
อ่ะแล้วของอ่ะ เราก็เดินกลับเรื่อยๆเดี๋ยวก็ถึง
มันมีวิธีสามารถสร้าง teleport ได้ไหม ย้าย
ถ้าได้ teleport อะแต่ใช้นรกเพราะว่าเราเดินในนรก1 ก้าวเท่ากับเดิน บนแผ่นดินปกติเนี่ย8 ก้าว
โอเค เฮ้ย หญ้าแห้ง
เฮ้ย ใช่มันคือพื้นโลก
โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ไหนวะ ของกูคือว่าเห็น
เฮ้ยเกาะทอง enchant บีมอยู่นี่
แพทข้างหน้ามีนี่ทิ้งกอดทองเอาไว้อะในกล่องไว้พนันอะ
ไม่เอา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 
ทำไมอะ
ขอรับเป็น ขอรับเป็นน้ำใจ
แพทไม่เอาเหรอ มันไม่ดีอีกแล้วเหรอ
มันไม่ใช่ไม่ดีมันพังง่าย
อ่ะ
เฮ้ยเจอผมซีแล้ว
ฮะ
เฮ้ย ภารกิจลุล่วงไวจังเลย
เอ๊ะ แบบพอเข่าใช่ไหมแล้วเดินตรงมาเลยเว้ย
เขาไม่ไหวนะแพทเราเล่นกันมาชั่วโมงกว่าแล้ว
NPC จ๋า พี่มาแลกของแล้ว
โอ้
มาเอาขนมปังไปกินกันแล้ว
อุ้ย เดี๋ยวนะขอคำนวณก่อนนะ อุ้ยมีแตงโมแตงโมด้วยมีทุกอย่างเลยหมู่บ้านเนี้ย
เก็บขายกัน บีมแมวอยู่
โอเค
ไหนอยู่ตรงไหนอะ
อาจจะ
ตรงไปเหรอแพท
มึงเดินตรงมาเรื่อย
เดินข้ามภูเขาใช่ไหม
ๆใช่ ไอ้เหี้ยหมู่บ้านนี้ยากจนที่หายไม่มีแครอทเลย
ยากจน อยู่ในป่าในเขาก็ต้องแบบนี้แหละ
ทุบของแม่งหมดเลยดีกว่า เฮ้ยมันเล่นอะไรอ่ะ
อุ้ย
แกะสีน้ำตาล
เอ้ย ไอ้เต้า
ไม่ตา เอ็นดู
ไหนวะกูยังไม่เห็นอะไรเลยอะ
ขึ้นมาข้างบน
แพทอยู่ไหนอะ
เนี่ยบีมขึ้นมาข้างบนเนี่ย บีมอยู่ไหนวะ
อู้ไอ้เหี้ยชาวนานาข้าวเหี้ยอะไรแบบนี้วะเนี่ย
หาย บีมหายไปแล้วอะหายจาก
ชาวนาข้าวเนี่ยทุเรศมาก
สายตานี่ไง ทำหาเข้าในทุเรศ บูลลี่ NPC ละ
นั่นคืออะไรเหรอ
มันเป็นอุ้ย NPC ป่า เธอจะหนีเราสิเราไม่ได้มาร้ายนะ
เนี่ยครับ
เฮ้ยโกเลม ถ้าเกิดฆ่าก็ได้เหล็กสิอย่างเงี้ยแล้วมันจะคุ้มไหม
ใช่ คิดว่าแพทจะตายไหมล่ะ
เออเราจะตายก่อนไหม
เอออย่าไปฆ่าเลือดมันร้อยนะเว้ยเลือดมันกี่หัวใจวะ
NPC
เลือดมัน
เฮ้ยนี่คืออะไร
50 หัวใจอ่ะ
ไหนไหนไหน ก็อยู่ไหนวะ
นี่
อ๋อ
ก็ จบแล้ว คลิปนี้
ใช่จบแล้วครับปิดเลยบ๊ายบาย ล้อเล่น
บ๊ายบาย
<laughs> ล้อเล่น
บ๊ายบาย
ก็สำหรับใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์
กดแชร์
กดอะไรแพท
กดอะไร
กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งกิ้งกังกัง
กด subscribe
ตาม
นะครับ
เออ
แล้วก็
โอเคบ๊ายบาย
โอเคบ๊ายบาย ฝากเอ็นดูพวกเราเยอะๆนะ
โอเคเลย
บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบายครับ
บ๊าย
ตึงตึง
เอเอา
บาย
ตึง
ตัวฉันอยู่ไหนแล้ววะเนี่ย
แพทอะ
อยู่นี่อยู่ใต้ถุนบ้าน